สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกนะคะ วันนี้พบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะที่วัดช่องแคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นายสิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ณ วัดช่องแคอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีจิตอาสาพระราชทาน ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ทหาร ตำรวจ นักเรียนและประชาชนจำนวน หกร้อย คน ร่วมมือร่วมใจกันทำความสะอาดตัดแต่งต้นไม้ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบศาลาการประเรียน โบสถ์ ลานวัด และบริเวณโรงเรียนวัดช่องแค โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการสนองพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าสามัคคีปรองดอง และมีส่วนร่วมในการประกอบกิจกรรมสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมสังคม และเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้มีความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ตลอดจนเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อความผาสุกของประชาราษฎร์และประเทศไทยต่อไป สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้มีการจัดโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนค่ะในกิจกรรมนัดพบโคเปเมนต์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนในกิจกรรมนัดพบโกเปเมนต์ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครสวรรค์จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการจ้างงานใหม่โดยเฉพาะให้แก่ผู้จบการศึกษาใหม่ควบคู่ไปกับการรักษาการจ้างงานภายในประเทศโดยการจัดสรรงบประมาณประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปจากเงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเพื่อสนับสนุนให้กับผู้จบการศึกษาใหม่ได้รับการจ้างงานในสถานประกอบการจำนวน สองแสนหกหมื่น คนทั่วประเทศ โดยรัฐบาลสนับสนุนเงินเดือนในอัตราร้อยละห้าสิบของเดือน สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนต่อเดือน และนายจ้างรับผิดชอบค่าจ้างในอัตราร้อยละห้าสิบของอัตราจ้าง เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งมีกิจกรรมนัดพบโกลเปเมนต์ครั้งนี้ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับนายจ้างผู้ประกอบการและผู้ว่างงาน ที่ต้องการหางานทำได้มีโอกาสพบกัน และพิจารณาคัดเลือกงานโดยตรง ผู้สมัครงานสามารถเลือกตำแหน่งงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถได้ในคราวเดียวกัน โดยในวันนี้ได้มีนายจ้างสถานประกอบการแจ้งตำแหน่งงานว่างจำนวนทั้งสิ้นนะคะ หกสิบสอง แห่ง หนึ่งพันแปดร้อย อัตรา และมีนายจ้างที่เข้าร่วมสัมภาษณ์งานโดยตรง สี่ แห่ง เจ็ดร้อยสี่ อัตรา และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกิจกรรมการให้คำปรึกษา แนะแนวการประกอบอาชีพอิสระ และการรับงานไปทำที่บ้าน โดยบริษัทผู้ว่าจ้างงานให้กับผู้ถูกเลิกจ้าง จากบริษัทบอดี้แฟชั่น และนิทรรศการด้านอาชีพจากหน่วยงานกระทรวงแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียนการพัฒนาศักยภาพคณะทำงานกลไกศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอค่ะ ที่โรงแรม โฟร์ ทู ซี The Chic Hotel อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นายจุมพจน์วรรณชาสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียนการพัฒนาศักยภาพคณะทำงานกลไกศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอ ด้วยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้สนับสนุนงบประมาณการดำเนินโครงการพัฒนากลไกศูนย์ได้ดำเนินการโครงการพัฒนากลไกศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอในพื้นที่ สี่ จังหวัดนำร่อง ซึ่งได้แก่จังหวัดน่าน สระแก้ว อุดรธานี และนครสวรรค์ โดยผ่านทางศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน เพื่อหนุนเสริมกลไกการทำงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ทั้ง สาม ระดับก็คือจังหวัด อำเภอ และตำบลโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งโครงการดังกล่าวได้เสร็จสิ้นลงแล้ว และในการนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์จึงร่วมกับทีมสนับสนุนการป้องกันอุบัติเหตุจราจรระดับจังหวัดภาคเหนือตอนล่างจัดให้มีการประชุมเพื่อถอดบทเรียนการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอ โดยมีผู้ที่เข้าร่วมการประชุมประกอบไปด้วย ผู้แทนจากอำเภอและเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนนในพื้นที่รวม หกสิบ คน โดยในการประชุมได้มีการเสนอผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนที่ผ่านมาของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอ และมีทีมวิพากษ์จากทีมสนับสนุนการป้องกันอุบัติเหตุจราจรระดับจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง รวมทั้งหน่วยงานภาคีเครือข่ายในระดับจังหวัด ร่วมให้ข้อเสนอแนะการดำเนินงาน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอ และร่วมเสนอแนวทางการขับเคลื่อนในระดับตำบลและหมู่บ้านต่อไป
เขาจะเอางบของขนส่งของกองทุนแรกสวนมาขับเคลื่อนเรื่องนี้อะไรเงี้ยจริงๆพวกเราเกษียณแล้วทั้งนั้นดิฉันก็เกษียณแล้วนะคะแต่งานเนี้ยไม่มีเกษียณนะคะ
ขณะที่ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้มีการลงพื้นที่ค่ะไปทำการรณรงค์ให้ความรู้นะคะถึงเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยรวมไปถึงโรคคอบวมให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ของอำเภอก้าวเลี้ยวค่ะ นายพิษณุตุลยวณิชปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับนายคมสันอินเทียมปศุสัตว์อำเภอก้าวเลี้ยวและคณะได้ลงพื้นที่ไปยังหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่ตำบลมหาโพธิ์อำเภอก้าวเลี้ยวเพื่อรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยโรคเฮโมรายิกเซปติซีเมียหรือโรคคอบวมประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่สร้างความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันการเกิดโรคระบาดและช่วยลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นแก่เกษตรกร ซึ่งกรมปศุสัตว์ได้มีนโยบายให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยโรคเฮโมรายิกเซปติซีเมียในระหว่างเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์การรณรงค์ฉีดวัคซีนให้เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ขอรับบริการฉีดวัคซีนได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหรือสำนักงานปศุสัตว์อำเภอใกล้บ้าน ส่วนด้านของนายพิษณุตุลยวณิชปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์กล่าวว่าจังหวัดนครสวรรค์ได้มีเกษตรกรที่ประกอบอาชีพเลี้ยงวัวกระบือและแพะจำนวนมากในพื้นที่ของอำเภอกรกพระลาดยาวท่าตะโกและก้าวเลี้ยวซึ่งถือว่าเป็นอำเภอที่มีการเลี้ยงโคกระบือสูงที่สุดในจังหวัดและสำหรับโรคเฮโมรายิกเซปติซีเมียหรือโรคคอบวมจะมีอาการคือสัตว์จะหายใจลำบากหายใจตื้นและเร็วพบฟองออกมาทางจมูกและปากเยื่อเมือกสีม่วงคล้ำมีไข้สูง สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาและนอกจากนี้บริเวณหัวและคอจะมีอาการบวมน้ำบริเวณใต้ผิวหนังอัตราการป่วยและตายสูงพบโรคได้ทั้งในโคกระบือแต่ว่าจะรุนแรงมากในกระบือแต่ว่าสามารถป้องกันได้โดยทำการฉีดวัคซีนในโคกระบือที่มีอายุตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไปโดยให้ฉีดปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการมาอย่างสม่ำเสมอทั้งการฉีดวัคซีนป้องกันโรครวมไปถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมหรือการจัดการที่ดีในการเลี้ยงสัตว์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์จะต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้การปฏิบัติงานนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องสม่ำเสมอรวมทั้งเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคและไม่ให้เกิดการระบาดของโรคต่อไป
ครับช่วงนี้ทางสำนักงานจังหวัดนครปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์นะครับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอก็มีกิจกรรมรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกัน โรค ปากและเท้าเปื่อย และก็ป้องกันโรค hemorrhagic septicemia ในโคกระบือแพะแกะนะครับทั่วทั้งจังหวัด โดยเรา รณรงค์กันในช่วงเดือน พฤศจิกายนเนี่ยทั้งปีนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีสัตว์เลี้ยง ประเภทโคกระบือแพะแกะต่างๆเหล่านี้อยู่เลี้ยงอยู่นะครับนำสัตว์มาฉีดวัคซีนหรือมาประสานเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการฉีดวัคซีนให้หรือในกรณีที่บางรายที่ สามารถฉีดวัคซีนได้เองนะครับก็อยากให้มารับวัคซีนนะครับไปดำเนินการได้นะครับ โรคทั้งสองโรคคือโรคปากและเท้าเปื่อยและโรค hemorrhagic septicemia หรือโรคคอบวมเป็นโรคสำคัญควรจะฉีดวัคซีนป้องกันสัตว์เลี้ยงทุกปีครับ
ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน เข้ามา ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวัน ช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกย้อนหลังได้ค่ะผ่านทางช่อง YouTube เจริญเคเบิลทีวีหรือติดตามผ่านทาง Facebook นะคะทางเพจ เค ซี ที วี นครสวรรค์ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสรยาอยู่กรุงพร้อมทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ